แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมานับถอยหลังสำหรับโครงการคนละครึ่ง พลัส ที่จะเริ่มใช้ในวันแรก ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ มาย้ำเตือนกันนะคะว่าซื้ออะไรได้บ้าง ห้ามซื้ออะไรบ้างนะคะ ไทม์ไลน์คนละครึ่ง พลัส นะคะ จะเปิดให้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ โดยภาครัฐจะร่วมจ่ายค่าสินค้าและบริการบางประเภทให้แก่ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเพื่อลดรายจ่ายให้กับประชาชน มีกำลังจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นและสร้างรายได้แก่ร้านค้ารายย่อย ซึ่งจะนำไปสู่การกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย สำหรับไทม์ไลน์โครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะ เปิดให้ลงทะเบียน ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เริ่มใช้สิทธิ์วันแรกของโครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะ ช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา เจ็ด พฤศจิกายน ประชาชนเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส ผ่าน Food Delivery วันแรกนะคะ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เป็นวันที่คนที่ได้รับสิทธิ์จะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรก ภายในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา และ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด สิ้นสุดโครงการเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ มาดูเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการนะคะ ผู้ที่ประสงค์รับสิทธิ์โครงการสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่ ห้า ปี หกห้า สามารถกดลงทะเบียนรับสิทธิ์และตรวจสอบผลผ่านการแจ้งเตือนบนแอปเป๋าตังนะคะ ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส ห้า ปี หกห้า สามารถกดลงทะเบียนรับสิทธิ์และตรวจสอบผลผ่าน เอส เอ็ม เอส และแจ้งเตือนบนแอปเป๋าตัง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส เริ่มใช้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด ช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะ จะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด ก่อนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา เพื่อไม่ให้โดนตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการนะคะ ทีนี้มาดูเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ตลอดระยะเวลาโครงการตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคนต่อวันหรือสูงสุดตามวงเงินสิทธิ์ ผู้ยื่นแบบภาษีจะได้รับ สองพันสี่ร้อย บาทต่อคน และผู้ไม่ยื่นแบบภาษีจะได้รับ สองพัน บาทต่อคน สิทธิ์จะถูกสะสมหากใช้ไม่หมดในแต่ละวันนะคะ ระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้เข้ายอดรวมของผู้ได้รับสิทธิ์และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา หกนาฬิกาของทุกวัน ใช้สิทธิ์ร่วมกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน ไม่สามารถใช้สิทธิ์นอกเวลาดังกล่าวได้ ใช้จ่ายกับร้านค้า Food Delivery ได้ตั้งแต่ เจ็ด พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเฉพาะร้านอาหารเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ ซึ่งไม่รวมค่าจัดส่ง ทีนี้มาดูกันว่าคนละครึ่ง พลัส ซื้ออะไรได้บ้างนะคะ ก็จะสามารถซื้ออาหารเครื่องดื่มของใช้ สินค้าทั่วไป นวดสปาทำเล็บทำผม ขนส่งมวลชนสาธารณะ ซึ่งก็ได้แก่รถไฟฟ้าในเขตเมือง รถไฟ รถโดยสารประจำทาง และเรือโดยสาร ขนส่งสาธารณะที่ไม่ใช่นิติบุคคล ได้แก่แท็กซี่ รถตู้ รถ รถสามล้อ รถสองแถว รถจักรยานยนต์ และรถสามล้อถีบนะคะ คนละครึ่ง พลัส ห้ามซื้ออะไรบ้างนะคะ ไม่รวมถึงสลากกินแบ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ บัตรกำนัล บัตรเงินสด และสินค้า บริการรูปแบบอื่นๆที่เป็นการชำระล่วงหน้า และต้องมีการซื้อ และต้องมีการซื้อสินค้าบริการจริง ตรงตามมูลค่าที่สแกนจ่ายนะคะ ไม่อนุญาตให้ผู้ประกอบการทอนเงินสด หรือรับแลกสินค้าบริการคืนเป็นเงินสดไม่ว่ากรณีใดๆ นับถอยหลังนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่ง พลัส วันแรกที่จะเปิดให้ใช้จ่ายก็คือ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้มาย้ำเตือนกันว่าซื้ออะไรได้บ้าง ห้ามซื้ออะไรบ้างนะคะ